เจ๊ยากในซ่าเนี่ยภาษาป่านี่ โอ้ย เมืองไทยเนาะเมืองไทย โอ้ย
เป็นไงได้บ่เอา
ไม่ได้ว่าเพื่อน
เอาพอมึงติ ฮะ
ฮะ
กูเป็นน้องพ่อมึงตอนตอนใดกูสิได้อีหยังอะไรนั่งโต๊ะอยู่นี่นี่มันยังโตอยู่โต๊ะแต่เที่ยงแหละ
มาตะโดนแล้วบ่
จะโดนเลยเนาะ
กระจอกแท้
โอ้ยบ่ได้อีกแล้ว
ซัวแท้ มาตั้งแต่จังโมง
มาแต่เที่ยงแหละ
อู้แต่เที่ยงปานนี้ยังไม่ได้จักโต
ยังอยู่
ซื้อมาจากบาทน่ะเบ็ด
โอ้ยร้อยสามสิบนี่
ร้อยสามสิบ
เออ
ปลาทูสามเข่งไปกระป๋องสองป๋องคือบ่เอาเงินไปซื้อซื้อเฮ็ดหยังกันนี่ซัว
เออว่ะโอ้ยอย่าคุยนะตรงให้มันได้ก่อนนี่
นั่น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 ได้แล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่หยังวะ
โอ้
เฮ
ย้
ย
เฮ้ย
แม
สุดย่อด
เฮ้ย
ไม่ตัวใหญ่นะวะ
ไม่อยากพลาด
กูว่าอยู่นี่เป็น
เออ
หลายกว่าปีกูไม่เคยเห็นป่าอยู่ในนี่จักเถื่อ
ไอ้ข่อยบ่อยากคุยเอาตะกี้ข่อยกระแซมนี่ล่ะตกปลา
โอ้กูเงือดมึงหลายวะ
เออ ได้บ่น่ะได้บ่น่ะ
โอ้โหยั่งอยู่นี่
อู้ปลาทูไปเจ้า นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอา
โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ย
สองเบอร์สองเบอร์บ่อยากคุยเอาบ่อยากคุยเป็นไงล่ะ
ปาดมาที่หลังดังกว่า
ได้ฮอนเห็บหมาทะเล
โอ้ย
เออเท่วะ
มึงกะโพมึงกะมานโพด มึงกะมาน
ซื้อมายังเบ็ดน่ะนะ
มึงกะมานโพดมานโพดหรอกเว้ย
เป็นไงล่ะ บ่อยากพลาดมันมาถึงสองนาที
ปาด
เฮ้ยไผสิกระจอกคือเจ้าเนาะบ่อยากคุย
โอ้ยกูสั่งบักขี้คุยไงเด้
หาได้คือข่อยบ่ล่ะ
แต่มันกะมานแต่มันกะมานของมันอีหลีวะฮะมึงเฮ็ดจังไดวะ โอ้ยโอ้ยเอ้ามึงช่วยละดึงแล้วดึงแล้วช่วยละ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 เฮ้ยเฮ้ยเอ้ นี่เฮ้ย เฮ้ย เอา
เฮ้ย
ฮ่า
จะใส่เงี้ยยังวะ
ฮ่า อ่าจังบอ
จะใส่เงี้ยยัง
เออเยี่ยมบักท่าน
โอ้โห
เออเออเป็นไดมึงฮ่า
แต่ว่าจังซี่ก็ได้เด้
ยัง
ข่อยได้อันนี้
อ่าสันแก้ม เอาของมึงมาแก้มเด้อ
ไปนำกันเนาะ
เอ้
เอ้ยเอ้า
ยบวยบวย
บักนั่นล่ะ
บวยมึงกินน้ำดอกอ่ะ
มึงบ่ได้เนี่ยไปเฮา
ได้เลยเว้ย
บักนี่บ่คือดอก
เอ้ยกูได้แก้มกูได้ตัวนี้
ข่อยได้นี่เด้เฮาไปนำกันได้
เอ้ยไปด้วยกันนะสร้างหัวมันให้มันอยู่นี่บ่ได้ยังดอก
มึงน่ะได้หยัง เอ้ย
เออ
หากินก็บ่เป็น
โอ้ไอไอพวกหลังเขาโอ้ใช้บงใช้เบ็ดนี่เดี๋ยวดูกูนี่นี่นี่มาละสูตรสูตรกูมา มีใครเห็นหรือเปล่าไม่มีนี่เดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวกูบอกสูตรให้โอ้นี่เดี๋ยวดูนี่ นี่วิธีการหาปลาของสูตรข้านี่ ปึ๊กปึ๊กไปนี่เดี๋ยวดู โอ้ใช้บงใช้เบ็ดโอ้ไอหลังเขานี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย งูงูโอ้ตกใจไอ้บ้านี่ดูนี่นี่เป็นไงเป็นไงแล้วเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนวะอ่ะเจอแล้วนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เลย ไอ้จ้าเอ๋นี่ เฮ้ยได้วะเออเฮ้ยได้เฮ้ยเออเฮ้ยโอ้ไอ้ไอ้ไอ้บ้านนอกโอ้ ไปแล้วกูได้แล้ว โอ้กูได้แดกแล้ว แล้วกูก็เปียกด้วยกูลงทุนเยอะมากเลย ไปเอาไป
ไหนไหนโชว์ก่อนดิโชว์กล้องกันดิ
นี่ไง นี่ไง
นี่ไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงใช่ใช่ใช่ตัวเดียวที่มันทำหล่นเมื่อกี้ไหม ใช่
ก็น้อยก็เท่
มือนี้มือนี้เขาย่ำเนาะมือนี้ย่ำเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย่ำเออ เฮ้ย มันได้มานำ
อ่ะไอ้งงอ้าวเหวอเออ
เอาเฮ้ย
เบ็ดมันกับบุมี่
ไอสัตว์เดี๋ยวฉี่
มันเห็นอย่างมาวะ
โอ้ วิถีชาวบ้านนี่ลงไปกึ๊บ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 
แค่นั้นก็มา
มาแล้วโอ้โถ
เอา
เฮ้ยได้
ไปเฮ้ย
จังสิ
เว้ยได้
ได้ละ
ไปน้ำกัน
เว้ยเฮ้ย
ร่วมกัน
ได้ไป
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ได้เออ
เฮ้ยได้ป่ะ
หากินกันเอ้
เออไปเฮ็ดหยังวะเฮ็ดหยัง
เฮ้ยสุดยอด
ยำยำเฮ้ยมึงทำนะเมนูยำมึงทำเป็นป่ะ
เฮ็ดหยังกินวะ ได้มันแต่ก็สิดังไฟเผาเลยพี่น้อง
นี่
สูตรการเผา
การเผาของเรา
นี่
สูตรการเผาเผาไงให้ ไล่ไอ้ไหม้ลามไปถึงข้างๆเผาแบบนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ทำไมมึงเวลามึงเผาทำไมมึงเผาแปลกๆวะ
ทำไมเผาใส่เรือวะ
ไป แม่งหาเรื่องกูติดคุกจนได้ไอ้พวกเนี้ย
มันควรไหม ฮะมันควรไหม
เออ
ก็
คือคืออะไรมันควร
อะไรมันควรอะไรวะ
อ่านะมันมันควรไหมล่ะ
ว่ากูทำไมล่ะ
กูก็
เออ
กู
ไม่เข้าใจ
ไม่เคยดูแล้ว
ไม่รู้ไง
คืออะไรมันควร
อะไรมึงบอกอะไรกูก็เกิดดังไฟเฉยมึงบอกมัน
แล้วมันควรไหม
เอาแล้วกูว่าอะไรมึงเปล่าล่ะ
เอามันควรไหมล่ะ
แล้วมันไปไปมันไปมันไม่ควรอะไรของมึงอีก
เออ อะไรวะ
นี่มันควรไหมนี่มันควรไหม
เฮ้ยอะไร
อ๋อเอาควันให้ควัน
ควรอะไร อ๋อขวานอ๋อ
อ๋อ
กูเกือบตบเลยน่ะ
รู้เรื่องรู้
ดังไฟติดแล้วก็สิใส่โดยวิธีการเผานะครับนี่
อืม
เอาลงไปเลยนี่เฮ้ย
เอาลง
นี่เขาจะเผาแมงดาให้ไข่มันสุก
พอแม่งไหนไหนเผาดิ
เข้า
นี
นี่
่
นี่นี่ไม่ได้เฮียอะไรเลย
<laughs>
เราก็เผากัน
เผาเลย
ไม่ไม่ใช่เผาบ่แม่นเผาจังซี่เด้
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เอาล่ะ ย่างให้สุกพี่น้องย่างให้สุกแล้วเฮาก็สิไปเอาไปย่ำเนาะสิแกะนี่ออกพี่น้อง แกะออกเอาตะไคร้มันไปย่ำไปพูดน่ะตัวบักใหญ่อื้อ นี่พี่น้องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแกะบัดนี้
เดี๋ยวเร็วเลย
น้ำยำเฮาก็เตรียมไว้แล้ว
เรียบร้อยนะครับ
อือหือ
โอ้
โอ้ข้าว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 
เอาเอาขอโทษขอโทษ
ข้าวข้าวข้าว
มีการข้าวอีกเว้ย
สุดยอดวะไอ้แกะใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ นี่เบิ้งไข่แมงดา เอาเอา นี่ไข่พี่น้อง อือหือ
อืม ช่วย
เออสุดยอดเลยวะ
อืม
อืมเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำยำเทเลย
น้ำยำราด
นี่สิ
อ๋อยังซีเลย่
นี
น้ำยำรวยไหน
เออ
ไปเลยครับพี่น้องโอ้ใส่บักม่วงครับ
โอ้หอม
ใส่เส้นบักม่วงครับพี่น้องครับ
ใส่ใส่ใส่ตักมาสิมึง เทใส่กระดองเลยบ่
อืมนี่กินข้าวโค้งเนี่ยวะ
ป๊าด
กินข้าวโค้งเลยมั้ง
ป๊าด
อืมหมูมีเลยแต่อืมกินข้าวโค้งครับพี่น้องครับ อยู่อยู่หน้าที่เก่าครับ
อ้าวข่อยคือบ่ได้
อืม
ข่อยบ่ได้
เอาสัน
เอ้า
ตัวไหนเขาเหรียญน้ำเนาะ
อืม ซิมึงพี่น้องเอ้ามาแม่อันเฮ็ดยังหั่น
เฮ็ดยังอยู่หั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อือหือ
โอ้ยเร็ว
มาโอ้เข่าอีกแล้ว
โอ้ยเหนื่อยเด้
อือหือ แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนี้
ไปที่จังหวัดสระแก้วกันค่ะญาติญาติกำลังจัดงานศพสามีและญาติผู้ตายยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจค่ะนายประจวบอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีสามีของผู้ตายบอ
อืม
อืม
กว่าไปซื้อไข่แมงดาทะเลมาจากตลาดสดเทศบาลตำบลวัฒนานคร
อืม
กับเพื่อนบ้านสองครอบครัวเอามาทำ
เอา ชิมก่อน
กูตายก่อนคนแรก
ชิมก่อน อื
กูตายก่อนคนแรก
ม
อืมอืม
อืม
อืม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 
สุดยอด ใส่แนวแก้ข้าวเฮา
อืม
บ่ตายดอกเฮากินหยังก็บ่ตายเฮา
อืม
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 อือหือ
อืม
อืมแซ่บ รสชาติดีมาก
ใช้ได้เลย
อืม เดี๋ยวถิวอ่ะ
อืม
อืมอืม มันมีเทคนิคการกินไหมมอเนี่ย
เอา
อืมอร่อยไปเถอะ
อืม
รสชาติดีเนี่ย
อืม แซ่บเลยเนาะ
อืม
ของแท้นะพี่น้อง
ยกกระดองสดเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เราลองซดครับพี่น้อง
อืม
นี่เราก็เห็นค่าโค้งของแท้
อือหือ
ใช่
นี่ตัวนี้มะข่าโค้งเนี่ย อืม
อืมอะไรโค้งพวด
อืม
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 อืมอืม
อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
รสชาติดีนะ
อืม
แซ่บ
อืม
มีข้าวเหนียวไหมวะ
อืม หิว
ไม่ไปซื้อลาบมากิน
มันนึบนับนึบนับดีว่ะ
อืม อืม
เอายกสดลุงด้วย
อืมอืม
อืม
อืม
อือหือ
อืม อืมใส่จานรองเออต้องใส่จานรองด้วยนะ
อย่าจานลองเลย อืม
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 เป็นอะไร
กรุบกรับกรุบกรับเลย
เอานิ่นยกสดลุงด้วย
อืม นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอืม
เอายกยกยก
อือหือ
อืม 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 อืม
คนละรายการคนละรายการ
ว่ารายการเดียวกัน
ได้ฝ่ายยกสด
อืม
อืม
อร่อยไหม
อืม
เฮ้ยกินหน้าอร่อยเว้ยคนนี้ อืม
อืมอืม อ้วอ้ว
อืม
คนละรายการ
แซ่บ
เมาเมาแมงดา
เมาแมงดา
ว่าสิพาคน
ว่ามันแม่นบ่ล่ะ
มันเมาแมงดาอืมอืมนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนอืม
บ่ บ่แม่นแมงดาเฮือนี้
อืมอ๋อ
บักสองเศร้าน่ะ
เอ้า
มึงให้กูกินอีกแล้วอืม
อ่ะพี่น้องมา
อืมรสชาติดี
กรุบกรับเว้ย
อืม สุดยอดเลยป่ะ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe ด้วยครับไอ้ฝ้าย
ใช่ครับ
ปี้ฝ้าย ฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องนะครับที่เอ่อ ฝ้ายเมฆะแฟนเพจ
ใช่ครับ
อืม แล้ว
ฝ้ายเมฆะ
แล้ว
อืม
แฟนเพจ
ไอ้นี่ล่ะ
ผมก็มีเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรครับ
ช่องเพจ
ครับผม
ส่งเจ้าพ่อ search เลย
หืม
ชื่อเต็มๆเลย
คุณเจ้าพ่อก็มาปั๊บเลย
อืม
ล่อตำรวจ
เออตำรวจรู้ ตามหาบ่อยเลยช่องเนี้ยแบบ อืมรสชาติดี
ปิดดังให้ยัง
ผิว
คิ้วจะกินยัง
หืมของมักเนาะ ก็คือความฮักกันละหูว่าตอนสุดท้ายมันเจ็บแล้วฮักแค่ยัง
อืม
อืม ฮะไปวะ
อ่ะพี่น้องมื้อนี้ครับพ่อไว้สำเนียงนะครับ
ใช่
ไข่แมงดา ยำไข่แมงดาเฮ็ดให้สำเร็จแล้ว
ฝ้ายเมฆะแฟนเพจอย่าลืมเข้าไปกดติดตาม
อืมช่องเจ้าพ่ออย่าลืมว่าก่อน กูตามไม่ทัน
เดี๋ยวอย่าอย่าให้มันเป็นคือข่าวเด้อสามหนุ่มดับอนาถบ่ที่ว่าเมาไข่แมงดา <laughs> เอาพี่น้องมื้อนี้ก็พ่อไว้สำเนียงนะครับการกระทำใดว่าจะได้บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ให้ทีมงานของเฮานำสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ